สวัสดีทุกท่านวันนี้เรามาทำการไล่วงจรไฟของอรถ เอ ที วี คันนี้กัน นะเพราะว่ารถคันนี้มันไฟไม่มาสวิตช์กุญแจนะไฟไม่มาสวิตช์กุญแจเปิดไฟลงไฟเลี้ยวอะไรสตาร์ทไม่ได้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่วงจรกันนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเช็คไฟในแบตเตอรี่ก่อน อ่าเราตั้งมาที่ ดี ซี นะ ดี ซี อ่า มีไฟอยู่สิบสอง สิบสามโวลต์แหละ นะครับไฟมีถือว่าไฟเต็มนะ ทีนี้นะครับอ่าลำดับต่อมานะครับเมื่อเราตรวจเช็คไฟในแบตเตอรี่มีแล้วนะครับ ตรวจเช็คกาวนะครับอ่าตัวเราจะตรวจเช็คกาวกับ อ่าตัวถังนะครับ เช็คกาวกับตัวถังนะครับไม่รู้ว่าเออมือก็ อ่ามันพ่นสีมาด้วยสิ อ่ามิเตอร์ไม่ได้เสียนะมิเตอร์ไม่ได้เสีย เช็คกาวก่อน เช็คกาวเสียบเข้าไปก่อน อ่าเช็คกาวกับตัวถังกาวไม่ขาดนะครับกาวไม่ขาด อ่าอันดับแรกเลยกาวไม่ขาดกาวต่อเนื่องกันกับตัวถังกับโครงสร้างนะครับทีนี้ นะครับไฟมันมาถึงฟิวหรือเปล่า ไฟมันมาถึงฟิวหรือเปล่านะครับ อ่าตรงนี้ตั้งมา ดี ซี นะ ไฟมาถึงฟิวหรือเปล่า อ่า จิ้มที่ขั้วฟิวแล้วไฟไม่มาเอามาอยู่นี่หว่า มาอยู่นะมาอยู่นะ ไฟมานะเนี่ย ไฟมานะครับ ไฟมาถึงก้นฟิวแล้วเนี่ย นะครับไฟมา ไฟมาโอเคเดี๋ยวลองใส่ฟิวดูอ่าเดี๋ยวลองวัดฟิวดูก่อน วัดความต่อเนื่องของฟิวก่อนว่าฟิวขาดหรือเปล่า อ่ะนะครับ เดี๋ยววัดความต่อเนื่องของฟิวก่อน แหมมือเดียวมือเดียว อ่ะฟิวนะครับฟิวต่อเนื่องอยู่ นะครับอ่ะใส่ฟิวเข้าไป ตรงนี้มันไม่ใช่แจ็คฟิวนี่หว่า มันไม่ใช่แจ็คฟิวนะครับ มันไม่ใช่แจ็คฟิวมันเป็นแจ็คอะไรนี่อ่ะเอาแปลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับมาหรือยัง ก็ยังไม่มา ฟิวมันต่อเนื่องมาถึงสายขั้วแดงหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวต่อก่อน ดูว่าฟิวนะครับมันต่อเนื่องมาถึงขั้วแดงหรือเปล่า มันไม่ต่อเนื่องกันนะครับ ตรงนี้ มันไม่ต่อเนื่องอยู่ตรงตรงขั้วฟิวนะครับอ่าเดี๋ยวแก้ไขเรื่องขั้วฟิวก่อนต่อตรงดูก่อน ครับทุกท่านหลังจากที่เราได้เช็คแล้วเมื่อกี้นะครับสายไฟนะครับมันขาดที่ก้นฟิวพอดีเลยมันขาดตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันขาดอยู่ตรงนี้ นะครับมันก็เลยทำให้ไฟไม่มาที่สวิตช์กุญแจนั่นเองนะครับทีนี้รถน่ะมันติดแล้วนะครับสตาร์ทมือสตาร์ทอะไรได้หมดแล้วนะครับเนี่ย นะอ่ะ นะครับแต่มันจะติดไม่ติดนะครับมันขึ้นอยู่กับระบบน้ำมันแต่มันติดแล้วมันวูบนะครับ ติดแล้วมันวูบเหมือนน้ำมันภายในกระบูไม่มีนะครับเหมือนน้ำมันภายในกระบูไม่มีแล้วก็ดูจากสภาพกรองอากาศ นะครับเขาบอกว่ารถมันเดินเบาไม่ค่อยได้นะครับกรองอากาศตัน สภาพนี้นะครับมันก็เร่งไม่ได้แหละนะครับเดี๋ยวเราล้างเป่าไส้กรองกันก่อนนะครับเอาจำเป็นกรณีฉุกเฉินให้รถมันติดให้รถมันเดินเบาได้ก่อนเดี๋ยวเคลียร์สายน้ำมูกสายน้ำมันนะครับน้ำมันลงมาปกติไหม นะครับอ่ะอย่างอื่นไม่มีปัญหาแล้วนะครับรถคันนี้เครื่องดีนะครับเครื่องดีอยู่ นะครับอ่า ติดแล้วเมื่อกี้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับกรอง มันอุดตันอย่างมากเลยอากาศมันไม่เข้านะครับทำให้ มีอาการส่วนผสมหนาเพราะว่าติดเครื่องเร่งเครื่องเมื่อกี้ควันมันดำนะครับทุกท่านก็นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับอ่าสุดท้ายก็จบที่ขั้วฟิวนะครับตอนนี้ต่อตรงไว้นะครับต่อตรงไว้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เคลียร์ระบบน้ำมันดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนสรุปจบงานนะครับ เอาละนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะคลิปนี้เราก็มาปิดสรุปจบงานกันนะครับสำหรับรถคันนี้ที่สตาร์ทมือไม่ได้นะครับสตาร์ทมือไม่ได้อันดับแรกเลยนะครับก็คือปัญหาเรื่องของ อ่าสายไฟขาดบริเวณขั้วฟิวส์นะครับ เวลาที่เราเช็คสายไฟขาดนะครับเวลาที่เราเช็คสายไฟขาดบางทีนะครับ สายไฟมันขาดในนะเขาเรียกว่าขาดในเส้นทองแดงมันขาดข้างในแต่ว่า สายยางหุ้มทองแดงนะครับหรือว่าพลาสติกยางหุ้มทองแดงเนี่ยมันยังไม่หลุดออกจากกันนะครับตรงนี้แหละอาจจะทำให้เราหลงทางถ้าเราไม่มีมิเตอร์วัดไฟเช็คความต่อเนื่อง นะเราก็ใช้หลอดไฟในการเช็คก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะว่าไฟมาถึงตรงนี้ตรงนี้ไหมนะครับอ่าทีนี้นะครับเมื่อเราทำการต่อสายตรงรถก็สตาร์ทเป็นปกตินะครับสตาร์ทมือได้สตาร์ทติดแล้วแต่เดินเบาไม่ได้นะครับเราก็เลยนะครับมาเช็คน้ำล้างน้ำมันภายในถังน้ำมันเก่าอาจจะเน่านะน้ำมันทุกวันนี้เดือนเดียวก็เสียแล้วนะครับอ่าบอกไว้ก่อนเดือนเดียวตกตะกอนเลยนะ อ่าทีนี้นะครับเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันออกไป นะครับ ล้างเป่าไส้กรองนะครับ แล้วก็ทำการประกอบกลับเข้าไปรถก็ติดอย่างที่ทุกท่านได้เห็นได้ยินเสียงนั่นแหละ ก็สรุปอาการสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็คือสายไฟขาดบริเวณขั้วฟิวส์จะต้องไปทำการซื้อขั้วฟิวส์มาทำการเปลี่ยนใหม่นะ ก็มีอยู่แค่นี้เองบางครั้งบางทีมันอาจจะทำให้เราหลงทางได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สายไฟมันขาดในนะครับ เอาละคลิปนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ